ตรวจร่างกายมาตรวจสุขภาพมาแล้วพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะ สวัสดีค่ะ พี่จันจิรานะคะ วันนี้ อยากจะมาทำคลิป บอกน้องๆเพื่อนๆหรือพี่ๆนะคะที่ เพิ่งไป ตรวจร่างกายมาตรวจสุขภาพมาแล้วพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะ ก็เรื่องของเรื่องก็คือมีน้องที่สนิทคนหนึ่งค่ะ โทรมาถามไลน์มาถามนะคะว่า พี่ที่เขารู้จักเนี่ยค่ะเป็นเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็กำลังจะ <coughs> รับการรักษา ก็อยากจะสอบถามว่า จะต้องทานอาหารอย่างไรดูแลตัวเองยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะมีเวลานิดนึงมาอัดคลิปบอกหลายๆคนที่ เจอเรื่องเรื่องราวแบบนี้คล้ายๆกันนะคะ อย่างแรกเลยที่พี่จะแนะนำนะคะก็คือในเรื่องของจิตใจก่อนค่ะ อย่าไป วิตกกังวลมาก คือเข้าใจแหละค่ะว่าทุกคนเนี่ยต้องต้องใจเสียอยู่แล้วนะไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยฉันเป็นแล้วจะรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคงคงไม่มีอย่างนั้น เพราะว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยขึ้นมา อย่างแรกคือเราจะต้องสูญเสียเวลาในการดูแลตัวเอง ไหนจะเรื่องเงินทอง ไหนจะอะไรอีกมากมาย อันนี้พี่เข้าใจค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ที่ทุกคนต้องวิตกกังวล แต่ทีนี้ วิตกกังวลไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะไรนะคะ มันจะยิ่งทำให้โรคเนี่ยยิ่งยิ่งร้ายไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้น มีสติค่ะ ดึงสติกลับมาให้ได้แล้วก็โอเคเราเป็นแล้วเราก็ยอมรับ แล้วก็มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลตัวเอง รักษาตัวเองดีกว่า ทีนี้ในกรณีที่ ถามว่าช่วงในการรักษาดูแลตัวเองเนี่ยเราจะทำยังไง อันนี้พี่เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าตัวพี่เนี่ยค่ะ เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็ ให้คีโมสี่ครั้ง ฉายแสงสามสิบครั้ง ก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ ใช้เวลานานแล้วก็ ช่วงระหว่างให้คีโม เราก็มีแพ้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่โชคดีที่ไม่แพ้ นะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า หลายๆคนแพ้แล้วจะดูแลตัวเองอย่างไร จะช่วงในให้คีโม เริ่มแรกเลยนะคะ การให้คีโมเนี่ย อย่างแรกที่สำคัญเลยค่าเลือด ค่าเลือดเนี่ยคุณหมอเขาจะก่อนไปให้คีโมทุกครั้ง เขาจะต้องให้เราไปตรวจเลือดก่อน แต่นี้การตรวจเลือดเนี่ยจะตรวจที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาผลการรักษาไปให้คุณหมอ ค่าเลือดเราต้องผ่าน พอค่าเลือดผ่านเนี่ยเราถึงจะไปรับคีโมได้ อันนี้อันที่หนึ่งที่สำคัญ ทีนี้ การที่จะให้ค่าเลือดเราผ่านได้เนี่ยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องอาหารเรื่องการพักผ่อนต้องเพียงพอ อาหารที่ พี่ทานในช่วงนั้นเนี่ยพี่ก็จะงดเริ่มงดของหวานนะคะ เอาตรงๆเลยของหวานนี่คือไม่เอาเลย นะคะช่วงช่วงที่รักษา ของหมักของดองพวกนี้ค่ะหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงเลย แอลกอฮอล์บุหรี่หรืออะไรพวกนี้ซึ่งพี่ไม่ได้ดื่มอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงนะคะ พวกนี้แล้วก็ทานปกติปลาที่เป็นโปรตีนนะคะแต่ว่า <coughs> พวกเนื้อสัตว์อื่นๆพวกนี้ค่ะ ก็ยังมีความจำเป็นไม่ใช่ว่าเราเรางดเลยส่วนผักก็ หลายๆคนก็มองว่าอาจจะต้องต้มก่อนเหตุผลที่ต้องต้มก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งในผักสดเนี่ยค่ะเขาจะมีพวก เชื้อโรคพวกแบคทีเรียพวกนี้เยอะถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยจะทำให้เรา เกิดอาการติดเชื้อโรคได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย อยากจะบอกว่าทานผักทานอะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้พี่ก็ไม่ได้ปิดนะคะในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีคนแนะนำทานอาหารเสริมทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมายโอเคพี่ก็มีทานช่วงนั้นด้วย นะคะแล้วก็ อันนี้พี่ก็จะไม่ไม่ไม่เล่าให้ฟังนะคะว่าอาหารเสริมอะไรเพราะว่า วันนี้อยากจะมา บอกวิธี การดูแลตัวเองมากกว่าดูแลเรื่องอาหารแล้วเรื่องจิตใจนะคะก็สำคัญมากๆการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ถึงแม้ว่าในช่วงที่เราป่วยเนี่ยค่ะโอเคแหละมัน นอนลำบากเนาะจิตใจก็วิตกกังวล ก็พยายามที่จะ ยอมรับนะคะแล้วก็พักผ่อนอย่าไปเครียดค่ะ เอ่อทำยังไงให้ให้นอนหลับให้ให้ได้ อย่าไป คือความกังวลเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรานอนไม่หลับเพราะฉะนั้นเราหยุดกังวลค่ะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอันนี้พี่พี่ยึดตรงนี้มาตลอดเลยคืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดถึงตอนนี้เราเป็นเราก็ต้องรักษานะคะ โอเคแต่นี้ พอค่าเลือดเราได้เราก็ไปให้คีโม การให้คีโมเนี่ยบางคนก็จะพักที่โรงพยาบาลบางคนก็ไม่พักอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วตอนนี้ การที่เราจะแพ้หรือไม่แพ้เนี่ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับความแรงของคีโมด้วยว่าเราได้สูตรไหนนะคะ ทีนี้สำหรับตัวพี่เนี่ย แรกๆก็มีแพ้บ้าง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายเราเนอะเราก็ เอ่อเข้าไปตีรันฟันแทงกับไอ้ตัวเซลล์มะเร็งที่มันกำลังจะลามเนี่ยค่ะให้ให้มันหยุด <coughs> พอเรา ได้รับไป อาการที่มันมาคือคลื่นไส้ อาเจียนเอ่อเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ก็ก็จะใช้วิธีพี่ดื่ม น้ำชานะคะน้ำชาอุ่นๆร้อนๆพี่จะมีติดตัวเลยกาน้ำนี่กาน้ำร้อนนี่คือติดเอาไว้เลยแล้วก็จะใส่มะนาว ชาเนี่ยพี่เลือกเป็นชาที่ดื่มง่ายๆค่ะ พวกชาเปปเปอร์มินต์นะคะ แล้วก็บีบมะนาวเข้าไปให้เปรี้ยวๆค่ะ แล้วพอดื่มเข้าไปอุ่นๆ เปรี้ยวๆ ผสมกับชาเปปเปอร์มินต์หอมๆนี่ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมาก แล้วก็ลดเรื่องของการแพ้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นเป็นวิธีของพี่นะคะ แต่ว่า อ่าก็แล้วแต่ค่ะว่าแล้วแต่ละคนว่าอยากจะไปลองวิธีไหนที่ ที่ถูกกับตัวเองหรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ ยากลำบากของ คนที่รักษาจริงๆก็คือในช่วงให้คีโมเนี่ยค่ะ เพราะว่าร่างกายจะอ่อนแอบางคนยังต้องทำงานอยู่ นะคะ ก็ ต้องบำรุงค่ะ บำรุงอย่างเดียวเลย แล้วก็หาอะไรทานที่ทำให้เราไม่ไม่คลื่นไส้อาเจียน ถ้าคลื่นไส้อาเจียนอยากอาเจียนก็อาเจียนเลยนะคะ ไม่เป็นไร โอเค นี่คือขั้นตอนที่เราดูแลตัวเอง ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ งดเว้นของที่ พูดง่ายๆว่ามันไม่ดีกับสุขภาพ ของหมักของดองของมึนเมาเนี่ยค่ะไม่ดีอยู่แล้วเนาะ โอเค ส่วนในเรื่องของการฉายแสงก็ไม่น่ากลัวค่ะ เพียงแต่เราก็เข้าไปในเครื่องฉายแสงแล้วก็ เขาก็จะ ทำตรงบริเวณไว้ให้เรานะคะ เหมือนตีเส้นว่าตรงไหนที่จะต้องได้รับแสงแล้วก็รับไปแล้วเราก็โอเค กลับบ้านได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าปัญหาอย่างเดียวของการเจ็บป่วยก็คือเราต้อง มีเวลาที่จะไป เพราะว่าคุณหมอคีโม คุณหมอฉายแสง แล้วก็นัดตรวจนับอะไรพวกนี้ค่ะ คือให้เตรียมเวลาไว้เลยกับ พี่ยังไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของ ประกันสังคมหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าจะเดี๋ยวจะไปเช็คข้อมูลให้นะคะว่า คนที่ใช้ประกันสังคมใช้บัตรทองพวกนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าจะต้องไปรักษามะเร็ง เราจะเบิกอะไรได้บ้างเดี๋ยวพี่จะทำคลิปมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องของเอาประกันสังคมก่อนแล้วกันค่ะว่า ถ้าเรามีประกันสังคมเนี่ยแล้วเราเป็นโรคมะเร็งเนี่ย เราจะได้ ดูแลได้รักษาอะไรได้บ้าง เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันนะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ 50MoveOn ด้วยค่ะ เป็น YouTube ที่พี่ทำเพราะว่า เอ่อพี่อายุเยอะแล้วเนี่ยคงไม่ได้ไปทำงานประจำแล้วก็จะหาอะไรทำที่บ้านนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ โอเคสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเพจพี่ได้นะคะ ชื่อ Facebook Page ชื่อว่า PenchanShop นะคะ P E N C H A N แล้วก็วรรคแล้วก็ S H O P อ่าสุขภาพและความงามไร้สารเคมี <laughs> นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ